ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรักเหมือนเดิมทุกวันไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึงยังคิดถึงเหมือนเดิมทุกวันยังคอยดูแลรักเรากันอย่างฟังหัวใจทั้งความจริงและความฝันทุกคืนทุกวัน จะมีเธอและฉัน
เปิดต้นหน้า ห้า คนสุดท้าย Big C Super Girl จากปรากฏการณ์ Big C Super Girl ชีชั่น เจ็ด ตอนรักสลับลาย ที่คัดเลือกผู้สมัครจากทั่วประเทศ สู่ ห้า คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบกับการเข้าใกล้บันไดสู่การเป็นพรีเซนเตอร์ Big C คนใหม่และโอกาสในการเป็นนักแสดงช่องแกรมมี่โกลด์และ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ชมิ้ม ยลิณาณิฐ ยศแจ่มอภิใจคำ รับบทเป็น ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม นายนิภาการพระคสุทองคำ รับบทเป็น เวียงนฤมล นานาวณภิชญาแซ่อนุ รับบทเป็นนนิวากัญญาพัฒน์เถา ทองวิกุล เค้กนิภานินเอื้อสมชัยคำมา รับบทเป็น กีตาร์นิภาพรพลหนองหลวง โบนัสภัทรธิราทองสุวรรณ ต่ายอรไทย และแพมมี่สุธิดา และจุ๊บจิ๊บนิภาภัทรอุดมศรี รับบทเป็นปลายกนกพรและแบมพิชยานิน ใครจะเป็นสี่สาว Big C Super Girl รู้ผล ติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของ Big C Super Girl ทาง Instagram แอท Big C Super Girl TikTok แอท Big C Super Girl
ที่ฉัน ไม่ลืม
Area Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บความลับข้างใน
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รัก